เดี๋ยวใจเย็น ก็อย่าลืมนะครับมาร่วมบุญกันได้นะครับจะบอกว่าตรุษจีนนี้นะครับเฮงเฮงรวยรวยทุกคนทุกท่าน
ครับ
แล้วขอบอกไว้เลยนี่วัดบางจากจัดงานบุญตรงนี้มาเป็นงานประจำปีวัด
ครับ
ถึงวันที่2 กุมภา
โอ
วันที่ 2 กุมภานะครับใครที่ชมอยู่มีเวลามาอีกหลายวันเลยตรุษจีนวันนี้นะวันนี้วันไหว้พรุ่งนี้วันเที่ยวแล้วก็เที่ยวกันยาวเลย29
้
30 31 1 2มากันเลยนะครับวัดบางจากเชิญเลยครับ ก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับบอกลูกบอกหลานจูงมือบุตรฉุดมือหลานประสานมือเมียเขี่ยมือแม่ยาย มาตรงนี้เลยมาทำบุญกันนะช้อนไข่ปลาเพราะไข่ปลาตรงนี้ไข่ปลาจริงๆนะเพราะว่าถ้าไข่ปลาปลอมๆเนี่ย มันจะกินไม่ได้
อ๋ออันนี้กินได้
ก็ไม่ได้
พัดลม พี่อ้อม
ทำไมล่ะพี่
ก็ได้พัดลมพัดลม
เอาพัดลม
อ้าพัดลม
เอาแล้วใครได้พัดลมครับใครได้
เออ
ขายต่อไหม80
อีกแล้ว
ซื้อต่อ
ตลอดเลยนิสัย
ได้พัดลมเอาสีอะไรบอกด้วย อ๋อมันเลือกไม่ได้เพราะมันมีเบอร์อยู่
ตอนนี้ก็ได้พัดลมนะตอนนี้อยู่ที่วัดบางจากนะปากเกร็ด
ครับ
ที่ว่าจะได้เบอร์อะไรสีอะไรก็ได้ตรงนั้น
นนทบุรีท่านผู้ชมนะ ตอนนี้เขามีการจับไข่ปลาต่างๆนะ
ไม่เอาบอกนะครับไม่เอาบอกนะจะมอบให้ทางวัดก็ได้
ครับพี่อ้อมเอสโซนะตอนนี้คนกำลังคึกคักเลยนะ
ไม่เอาใช่ไหม
เอา
เอา เดี๋ยวแฟนอยู่ไหนไม่ให้แฟนมายก เป็นผู้ชายที่เสียสละมากให้เมียมายกของ ได้อะไรอ่ะ ไม่รู้ตัวอะไรมันรู้
พี่ผู้ชายเขาบอกเขารอแบกตู้เย็น
นี่ ครับ ถ่ายรูปถ่ายรูปเป็นเกียรติหน่อยเชิญเลยครับ ใครพี่
พี่อ้อมอ้อมอ่ะ
อ้อมเหรอ
พี่อ้อมมอบเลยครับ
พี่อ้อมอ้อม
นะครับดูนะหลักฐานกล้องอยู่ไหนอ่ะ
นี่กล้องนี่ฮะ
อ๋อมีกล้องนี่อ๋อนี่ถ่าย
นี่กล้อง
EEE 12นะครับเป็นเบอร์โหลแต่ได้ของรางวัล12โหลพอดีไงพี่ มอบรางวัลครับเอารับ เฮ้ ดีใจดีใจเอาไปใช้เหรอไม่ขาย ใช้เหรอขอเบอร์คืนด้วยครับทางวัดเขาจะ นี่เอาเบอร์ เอาเบอร์เก็บไว้ ฉีกทิ้งเลยก็ได้เพราะของมันออกแล้วใช่ไหม ได้พัดลมมาแล้วโอ้โหมีทั้งเมื่อกี้เรายืนอยู่มีของใหญ่ๆก็มีทั้งกระติกน้ำร้อน2-3 ใบนะแล้วก็มีไอ้นั่นหม้อ
ครับ หม้อจิ้มจุ่ม
ทำต้มอะไรกินก็ได้ อีกแล้วก็พัดลมออกไปแล้ว ตอนนี้รอจักรยานไฟฟ้าว่าจะออกกี่โมงมีจักรยานถีบด้วยนะจักรยานถีบ
อ๋อจักรยานโบราณก็มี
จักรยานปั่นไม่โบราณเราก็ทันสมัย
ไม่โบราณนะ
ไม่โบราณ เหมือนก็พูดซะน่าเกลียดนะจักรยานโบราณ มีผ้าห่มแม่ผ้าห่มผ้านวม มีตุ๊กตามีร่มมีทีวียังอยู่นะเครื่องดูดฝุ่นก็มี โอ้มีนะ พัดลมไอ้นี่ก็มีพัดลมไอน้ำก็มี รถเด็กเล่นก็มีเนี่ย
ครับโอ้โหน่าเอาไปให้ลูกชายเขา
มีจักรยานเด็กก็มีชุดเด็กดูว่าใครจะได้อะไร
อ่า